เพราะคนอย่างไอ้บอสมันน่ะ ก็ดีแต่คว้าน้ำเหลวเท่านั้นแหละ
ทุกคนคะ ฉันรับประกันได้เลยนะคะว่าในห้องเนี้ยมีข่าวใหญ่พอที่จะพาดหน้าหนึ่งได้เลยค่ะ
นี่มันเรื่องอะไรกัน
ตอแหลขนาดเนี้ยยังกล้าออกมาสู้หน้าพี่บอสอีกเหรอ
โอ้ยนี่เธอพูดเรื่องอะไรฉันไม่รู้เรื่อง
ไม่ต้องมาทำใส่ซื่อไปหน่อยเลย วันเนี้ยฉันจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่าจริงๆแล้วแกมันเป็นคนยังไงกันแน่
อ่ะดูดูให้เต็มตาไปเลย
เป็นไปได้ยังไงอะทำไมไม่เห็นมีใครเลยอะ แต่ฉันเห็นกับตาฉันเลยนะว่าแกกับฟีฟ่าเดินเข้าห้องมาด้วยกันอะ
เฮ้ย
อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันขอโทษด้วยนะครับ
อืมที่รักค่ะอีป้าเนี้ยเป็นบ้าไปแล้วอ่ะ
สรุปตาฝาดใช่ไหมเรื่องวุ่นวายหมดแล้วเนี่ย
แต่หนูเห็นจริงๆนะ
ถ้ายังไม่หยุดพูดจาเพ้อเจ้ออีกโดนหนักแน่
เร็วๆสิ
ขอบคุณนะ ที่บอกฉันล่วงหน้า
อืม ก็ช่วยๆกันนั่นแหละฉันติดเครื่องดักฟังไว้น่ะฉันก็เลยได้ยิน
พี่บอส หนูไปเอาเด็กออกมาแล้วนะ
ยังจะกล้าพูดถึงมันอีกแล้ว เพราะไอเด็กเต๋อและลูกหนูแหละทำให้ชีวิตพี่วุ่นวายขนาดเนี้ยพี่ต้องเสียตำแหน่งประธานบริษัทไปอ่ะ
แล้วมันกลายเป็นอย่างนี้ไปได้ไงล่ะ
ก็แม่พี่อะสิบอกให้ทำยังไงก็ได้ให้ราคาหุ้นสูงขึ้นแต่ถ้าทำไม่ได้แม่พี่จะยกตำแหน่งประธานบริษัทให้พี่เสือ ไฟมะนาวเลยแล้วก็ลูกของหนูด้วยทำให้ชีวิตพี่ต้องลำบากขนาดเนี้ยหยก
พี่บอสใจเย็นๆก่อนได้ไหมอย่างหงุดหงิดจนเสียสุขภาพแบบนี้สิ หนูว่ามันยังพอมีทางออกนะ เอางี้ พี่ลองไปคุยกับ ประธานบริษัทธนวัฒน์ดูไหม
กลุ่มบริษัทธนวัฒน์ เศรษฐีอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะ
ใช่ ในเมืองไทยอ่ะไม่มีใครแข็งแกร่งเท่าบริษัทธนวัฒน์อีกแล้วนะ
บริษัทนี้ใครร่วมลงทุนด้วยก็ได้กำไรมหาศาล ถ้าเราได้ทำงานด้วยกันปัญหาทุกอย่างก็จบ แต่ประธานบริษัทกลุ่มเนี้ยทำตัวลึกลับมากนะพี่เคยติดต่อไปหลายครั้งแล้วแต่โดนปฏิเสธมาตลอดเลย ไหนๆก็ไม่มีทางเลือกแล้ว เดี๋ยวพี่ลองดูสักตั้ง
คุณ คุณคิดว่าตระกูลของบอสจะมอบหุ้นส่วนให้ผมง่ายๆปะ
โอ้ยนี่คุณตระกูลนั้นไม่ยอมเสียผลประโยชน์แน่นอนอ่ะมันยากซะยิ่งกว่าเดินขึ้นสวรรค์อีก
คุณมองผมทำไมอ่ะ มีอะไรติดหน้าเหรอ
เออ ฉันก็แค่สงสัยนะ ว่าทำไมคุณถึงไม่โกรธฉันเลย
ผมจะโกรธคุณเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ก่อนหน้านี้ฉันใช้เรื่องหุ้นเป็นเงื่อนไข ต่อรองให้คุณไปอยู่บ้านพี่บอสอะแต่ตอนนี้คุณก็รู้แล้วใช่ไหมว่าการได้หุ้นมามันยากมากเลย
อ๋อ เรื่องหุ้นน่ะเหรอ มันเป็นหุ้นเล็กๆน้อยๆที่ตระกูลผมเขาไม่สนใจแล้วอะ คุณ ที่ผมทำไปทั้งหมดเนี่ย ก็เพื่อคุณนะ อ๋อ เรื่องหุ้นส่วนคุณไม่ต้องกังวลหรอกนะ ตระกูลของบอสเนี่ย กำลังเข้าสู่ขาลงแล้ว สิ่งที่ผมสัญญากับคุณไว้ ผมรับรองนะ ว่าผมจะทำมันสำเร็จ ครับ ขอตัวไปรับโทรศัพท์กันนะ
ค่ะ
นี่หมายความว่าประธานบริษัทธนวัฒน์เขายอมเจอพี่แล้วเหรอ
พี่ก็ไม่เคยคิดนะ ว่าวันนี้จะมีจริง
แสดงว่า กลุ่มธนวัฒน์เขามองเห็นอนาคตของเราแน่ๆเลยอะ
ถ้าครั้งนี้พี่ได้ร่วมลงทุนจริงๆทุกอย่างก็จะคลี่คลายแม่ก็จะไม่โกรธพี่ และที่สำคัญตำแหน่งประธานบริษัทของพี่ก็จะไม่สั่นคลอนเพราะพี่คือทายาทตัวจริงพี่ต้องได้เป็นคนเดียวเท่านั้น
พี่บอส ถ้าเรื่องทุกอย่างคลี่คลายแล้วอะเรามีลูกกันอีกคนนะ หนูยังรู้สึกผิดกับลูกที่เขาต้องจากเราไปอยู่เลยอะ
ได้สิ
มีอะไรหรือเปล่าอะ
ไม่มีอะไรหรอกคุณ เลขาผมโทรมาบอกว่าตระกูลของบอสเนี่ยอยากร่วมหุ้นกับบริษัทของผม เอาไงดีคุณ ให้ผมสนับสนุนเขาไหม นั้นเอางี้ ผมจำได้ว่าบริษัทผมเนี่ยมีโปรเจกต์อยู่โปรเจกต์หนึ่งแต่มันเก่ามากแล้ว แล้วมันก็เป็นโปรเจกต์ร้อน ไม่มีใครกล้าไปยุ่งอะ ถ้าโครงการนี้ตระกูลของบอสเนี่ยตอบตกลง เขาคิดว่ามันจะทำให้หุ้นเขาเนี่ยดีขึ้น แต่รับรองได้เลย พังพินาศแน่ มะนาวก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยวิเคราะห์เป็นระบบขยี้จุดตายของตระกูลบอสได้เนี่ย ไม่มีฉันเนี่ยเธอคนเดียวก็สามารถทำลายล้างตระกูลบอสได้ ไม่เสียใจจริงๆ ที่แอบชอบเธอ
ท่านประธานครับ คุณบอสพร้อมพบท่านแล้วครับ
ปล่อยมันรอไปก่อน ยังไงมันก็ไม่รู้ว่าฉันเนี่ยคือใคร
ได้ครับ
อ๋อคุณโอโซนสวัสดีครับ เอ่อนี่มันก็เลยเวลานั้นมาชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับคุณโอโซนมาคนเดียวเหรอครับแล้วท่านประธานล่ะครับ
อ๋อ พอดีว่าท่านประธานติดประชุมอยู่นะครับเวลาอาจจะคลาดเคลื่อนก็ไม่แปลก แต่ถ้าคุณบอสรีบเนี่ย ผมขอตัวก่อนนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวครับ เห็นครอบครัวกูตกต่ำกดขี่กูจังวะ ไม่เป็นไรครับผมรอได้
ต้องขอโทษคุณบอสด้วยนะครับพอดีว่าท่านประธานติดประชุมด่วนต้องไปต่างประเทศ ยังไงโครงการนี้เนี่ยท่านประธานก็ได้ฝากให้ผมเป็นคนจัดการ นี่เป็นโครงการที่ผมกับท่านประธานได้คุยกันไว้ครับ เชิญดู
คุณโอโซนครับผมขอถามอะไรนิดนึงนะครับ บริษัทที่อยากร่วมลงทุนกับกลุ่มธนวัฒน์นี่มีเยอะแยะมากมายนะครับแล้วทำไมมาตกลงร่วมกับบริษัทผมครับทั้งที่ผมกับท่านประธานเราไม่เคยเจอกันเลย
ผมก็เดาใจท่านประธานไม่ได้หรอกครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยท่านประธานมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับคุณมะนาว ก็เลยคิดอยากจะช่วยมั้งครับ ถ้าคุณบอสยังลังเลอยู่เนี่ยผมไปร่วมลงทุนกับบริษัทอื่นก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงโครงการนี้ก็มีความเสี่ยงสูง แต่จะว่าไปโครงการลักษณะนี้เนี่ยพวกเราก็ไม่เคยพลาดเลยนะครับ แต่ผมเข้าใจครับถ้าคุณบอสจะคิดทบทวนก่อนเซ็นสัญญาใบนี้
อ๋อคุณโอโซนก็คิดมากเกินไปครับผมไม่ได้ติดขัดอะไรเลยครับเอาเป็นว่า ผม ตกลงร่วมธุรกิจครับ สักครู่นะครับ
ดีครับ
ว่าแต่ ถ้าผมจะส่งบัตรเชิญร่วม งานเฉลิมฉลองระหว่างธุรกิจของเราสองคนเนี่ยผมสามารถส่งหาท่านประธานโดยตรงได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ ไปพบกันที่งานครับ
ครับ
บอส เป็นไงบ้างลูก
สำเร็จแล้วครับแม่
นั่นไงแม่คิดแล้วว่าลูกต้องทำได้แม่เชื่อมันในตัวลูก
มะนาว หนูก็ดีใจเหมือนกับพี่ใช่ไหม
แน่นอนสิคะ
แต่ทำไมหน้าตาดูไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่เลย
อ๋อ หนูก็แค่กลัวว่าพี่จะดีใจเกินไปนะคะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงหรอก พี่ของจริง
หลังจากคุณบอสลงนามในสัญญากับคุณธนวัฒน์ หุ้นของตระกูลคุณบอสก็ได้พุ่งสูงขึ้น
ดีมากลูกชายแม่ทำดีมาก
ขอบคุณครับแม่
พรุ่งนี้โครงการของเราจะเริ่มก่อสร้างอย่างเป็นทางการ แม่จะจัดงานฉลอง แล้วก็ทำบุญใหญ่ล้างสวยให้ตระกูลเราด้วย
เอาตามที่แม่ว่าได้เลยครับ
อ้อ อย่าลืมส่งบัตรเชิญให้คุณธนวัฒน์ด้วยนะจ๊ะ
คนใหญ่คนโตขนาดนั้นผมไม่ลืมหรอกครับคุณแม่
เรื่องนี้จะเป็นไปตามที่คิดหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีครับขอดูบัตรเชิญด้วยนะครับ
ไม่มีค่ะฉันเป็นภรรยาคุณบอสส่วนคนนี้น้องชายคุณบอสชื่อฟีฟ่า
นี่ไอ้พวกที่ชอบปลอมตัวพวกคุณเนี่ยผมเห็นมาเยอะแล้วนะคุณบอสเขาเพิ่งขึ้นมากับภรรยาของเขาใส่หัวไม่ได้เข้าไป
เฮ้ย
ไอ้พวกชั้นต่ำ คนแบบพวกมึงเนี่ยไม่ได้สั่งสอนคงนอนไม่หลับแล้วสินะหืม เอ้ยเอ้ย เฮ้ยโอ้
ตาไม่ดีก็ไปหาหมอไปไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
หนูบอกพนักงานไปแล้วไม่ใช่เหรอไม่ให้มันเข้ามา อีมะนาว
เฮ้ย ยก
อีมะนาว
แม่ครับ หยุดนะมะนาว ตบผู้ใหญ่ต่อหน้าคนเยอะแยะขนาดนี้ ไม่อายบ้างวะขอโทษเขาซะ
โห ที่แท้ก็จะปกป้องเมียน้อยของตัวเอง เมียน้อยซบไหล่ผัวคนอื่นเนี่ย สงสัยเมียน้อยอยากจะขึ้นแท่นเมียหลวง
นี่แกจะหยาบคายกับฉันมากเกินไปแล้วนะ
แน่จริงก็ยอมรับสิว่าเป็นเมียน้อยอะ
ที่รัก พี่ดีใจนะ ที่หนูมาแสดงความยินดีกับพี่ในวันที่พี่สำเร็จ แต่หนูรู้แล้วนะ ทุกเล่ห์เหลี่ยมที่หนูเคยมีทำอะไรพี่ไม่ได้แล้ว แล้วอย่าโกรธจนควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว เตือนแล้วนะคะ
พี่รู้ปะ คำพูดของพี่อะ ไม่เหมือนขี้ที่อยู่ในโถส้วมเลยว่ะยิ่งพูดยิ่งเหม็นพูดเยอะเท่าไหร่กลิ่นก็คาคลุ้งทั่วในเนี้ยเออเด็กจะอ้วก
มันจะเกินไปแล้วนะมะนาว
แล้วทำไมอะ
สวัสดีครับคุณโอโซน ท่านประธานไม่มาแล้วครับ
อ๋อ มาแล้วครับ
อยู่ไหนครับเดี๋ยวผมจะได้ต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่เลย
เชิญพวกคุณเริ่มก่อนได้เลยครับส่วนท่านประธานจะอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวพวกคุณก็รู้เอง
ได้ครับ ทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันเริ่มโครงการของบริษัทผมแล้วก็บริษัทธนวัฒน์อย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้นแล้ววันดีๆแบบนี้ผมก็มีเรื่องจะแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับบริษัทผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าการดำเนินงานของ
บอส ตอนนี้โครงการเรามีปัญหาแล้วว่ะ
ปัญหาอะไรพี่
ก็ใบอนุญาตโครงการเลยดิโดนระงับไปแล้วอ่ะเราต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลในการพยุงโครงการต่อไปได้อ่ะ
พี่ก็อัดเงินเข้าไปดีใช้เงินแก้ปัญหา
ไม่ได้ถ้าเราเริ่มลงเงินไปอ่ะมันจะกลายเป็นหลุมดำดูดเงินเราไปเรื่อยๆแล้วเงินในตระกูลเราอ่ะก็จะหมดแล้วเราอ่ะก็จะล้มละลายบอส
พับโปรเจกต์ตอนนี้เลยหยุดทันที
ไม่ได้ถ้าเราพับตอนนี้เราต้องจ่ายค่าชดเชยให้กลุ่มธนวัฒน์ตามสัญญาที่นายเซ็นไว้ไง
คุณโอโซนครับ ทำไมบริษัทคุณมีช่องโหว่ใหญ่ขนาดนี้ครับ
คุณบอส ทุกโครงการมันก็มีความเสี่ยงหมดแหละผมเตือนคุณแล้วนี่
อ๋อผมเข้าใจแล้ว คุณจงใจหลอกผมใช่ไหมครับ
คุณเป็นคนลงนามเองนะครับ
แย่แล้วค่ะ ตอนนี้หุ้นบริษัทตกฮวบเลยค่ะ นักลงทุนทยอยถอนหุ้นกันไปหมดแล้วค่ะ
อะไรนะ หมด หมดกัน บริษัทของฉันกำลังจะพังพินาศ
แม่
มะนาว ผมบอกคุณแล้วผมไม่ได้หลอกคุณ
เมื่อกี้พูดว่าไงนะ มึงรู้อยู่แล้วโปรเจกต์กูจะมีปัญหาฮะ
นี่ ทั้งหมดเนี่ย เป็นเพราะตัวนายทำทั้งนั้นนั่นแหละ
พวกมึงรวมหัวกันใส่ร้ายกูต่างหาก
จะเป็นไปได้ยังไง คนนึงก็แม่บ้านธรรมดา อีกคนนึงก็คนธรรมดา จะไปร่วมมือกับกลุ่มธนวัฒน์เขาได้ยังไง
อีมะนาว แผนมึงใช่ไหม
ปล่อยนะเว้ย
กูไม่ปล่อยไงปล่อย นี่มันบัตรเชิญงานเลี้ยงกูนี่หว่า กูส่งให้ประธานบริษัทธนวัฒน์นี่มันอยู่กับมึงได้ไงวะ
ลองคิดเอาเองสิ
อ๋อกูว่าแล้วมึงต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับบริษัทนั้นแน่เลยมึงถึงกล้าขัดขวางกูขนาดเนี้ย
ใจเย็นก่อนดิเขาเป็นแค่เลขาท่านประธานอะไม่ได้เกี่ยวอะไรสักหน่อย
นี่มะนาวผมเจ็บคอจังเลยอ่ะน่าจะ พูดไม่ไหวแล้วอ่ะ
จริงแล้วคุณฟีฟ่างั้นเดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาลนะครับ
เฮ้ย มึงเป็นใครวะทำไมคุณโอโซนต้องพูดดีกับมึงด้วยอ่ะ
คนที่นำหน้าอย่างคนไม่มีปัญญาเอื้อมถึงเนี่ย
เหรอครับ เฮ้ยก็คนธรรมดานี่หวะ
เฮ้ยอย่าล้ำเส้นนะครับคุณบอส
อะไร
ไม่เป็นไรโอโซน นายอยากรู้ไม่ใช่เหรอว่าฉันเนี่ยเป็นใคร เดี๋ยวฉันบอกตอนนี้ก็ได้นะ คนที่นายเนี่ยอยากเชิญมางานนี้
ทุย มึงมันลูกชาวนาเป็นท่านประธานไม่ได้หรอกกูไม่เชื่อ
อย่าเสียมารยาทกับท่านประธานนะครับ
เรื่องจริงวะ จะฆ่ามึงไอ้
นี่ คิดแก้ไขปัญหาตัวเองจะดีกว่านะ อ๋อ แล้วอีกอย่างนึงเนี่ยที่ฉันลืมบอก มะนาวเนี่ยจะฟ้องหย่านาย แล้วต่อไปนี้ ฉันจะเป็นคนดูแลมะนาวเอง ไปแล้ว
ไม่ แม่ แม่